วันที่เลิกกัน
เพลงใหม่ครับกับพี่บิ๊กนะครับ
ไม่ดี
ใจผมไม่ดี เธอคงไม่ชอบคนที่เงินทองไม่มีเอย เคยโดนเธอไล่เคยโดนเธอตบแล้วผมเคยยอมให้ตี เธอมองไม่ดีเพราะว่าผมยังเป็นเด็กแกงและถึงแม้ผมจะไปเก็บแชร์มาตั้งมากมายแค่ไหนก็ไม่พอสำหรับเธอเลยใช่ไหมผมแค่นอนเฝ้ารอเธอเรียนออนไลน์แต่ว่าตอนนี้นอนเศร้าอยู่บนเตียงออนไลน์เปิดเพลงเศร้าเปิดเสียงคลอไปไม่ใช่โซเดียมแต่ว่าผมอยากขอไป โทรไปหาได้ไหมเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีก่อนวินาทีของเราจะจบลงรักครั้งนี้ทั้งหมดคง มันค่อนข้างแย่จนไม่อาจกลั้น ข้าวแม่งก็หิวแต่ไม่อยากสั่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาบากบั่นดูบุหรี่คิดถึงเธอจนผมปากสั่นตอนนี้ผมยังไม่ไหวผมไม่กล้าอ่ะผมรู้สึกกับความเมาทำให้สัตว์หลับเคยนอนร้อง
วันที่เลิกกัน
เพลงใหม่ครับกับพี่บิ๊กนะครับ
ไม่ดี
ใจผมไม่ดี เธอคงไม่ชอบคนที่เงินทองไม่มีเอย เคยโดนเธอไล่เคยโดนเธอตบแล้วผมเคยยอมให้ตี เธอมองไม่ดีเพราะว่าผมยังเป็นเด็กแกงและถึงแม้ผมจะไปเก็บแชร์มาตั้งมากมายแค่ไหนก็ไม่พอสำหรับเธอเลยใช่ไหมผมแค่นอนเฝ้ารอเธอเรียนออนไลน์แต่ว่าตอนนี้นอนเศร้าอยู่บนเตียงออนไลน์เปิดเพลงเศร้าเปิดเสียงคลอไปไม่ใช่โซเดียมแต่ว่าผมอยากขอไป โทรไปหาได้ไหมเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีก่อนวินาทีของเราจะจบลงรักครั้งนี้ทั้งหมดคง มันค่อนข้างแย่จนไม่อาจกลั้น ข้าวแม่งก็หิวแต่ไม่อยากสั่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาบากบั่นดูบุหรี่คิดถึงเธอจนผมปากสั่นตอนนี้ผมยังไม่ไหวผมไม่กล้าอ่ะผมรู้สึกกับความเมาทำให้สัตว์หลับเคยนอนร้อง
วันที่เลิกกัน
เพลงใหม่ครับกับพี่บิ๊กนะครับ
ไม่ดี
ใจผมไม่ดี เธอคงไม่ชอบคนที่เงินทองไม่มีเอย เคยโดนเธอไล่เคยโดนเธอตบแล้วผมเคยยอมให้ตี เธอมองไม่ดีเพราะว่าผมยังเป็นเด็กแกงและถึงแม้ผมจะไปเก็บแชร์มาตั้งมากมายแค่ไหนก็ไม่พอสำหรับเธอเลยใช่ไหมผมแค่นอนเฝ้ารอเธอเรียนออนไลน์แต่ว่าตอนนี้นอนเศร้าอยู่บนเตียงออนไลน์เปิดเพลงเศร้าเปิดเสียงคลอไปไม่ใช่โซเดียมแต่ว่าผมอยากขอไป โทรไปหาได้ไหมเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีก่อนวินาทีของเราจะจบลงรักครั้งนี้ทั้งหมดคง มันค่อนข้างแย่จนไม่อาจกลั้น ข้าวแม่งก็หิวแต่ไม่อยากสั่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาบากบั่นดูบุหรี่คิดถึงเธอจนผมปากสั่นตอนนี้ผมยังไม่ไหวผมไม่กล้าอ่ะผมรู้สึกกับความเมาทำให้สัตว์หลับเคยนอนร้อง
วันที่เลิกกัน
เพลงใหม่ครับกับพี่บิ๊กนะครับ
ไม่ดี
ใจผมไม่ดี เธอคงไม่ชอบคนที่เงินทองไม่มีเอย เคยโดนเธอไล่เคยโดนเธอตบแล้วผมเคยยอมให้ตี เธอมองไม่ดีเพราะว่าผมยังเป็นเด็กแกงและถึงแม้ผมจะไปเก็บแชร์มาแล้วมากมายแค่ไหนก็ไม่พอสำหรับเธอเลยใช่ไหมผมแค่นอนเฝ้ารอเธอเลี้ยงออนไลน์แต่ว่าตอนนี้นอนเศร้าอยู่บนเตียงออนไลน์เปิดเพลงเศร้าเปิดเสียงคลอไปไม่ใช่โซเดียมแต่ว่าผมอยากขอไป โทรไปหาได้ไหมเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีก่อนที่นาทีของเราจะจบลงรักครั้งนี้ทั้งหมดคง มันค่อนข้างแย่จนไม่อาจกลั้นข้าวมันก็หิวแต่ไม่อยากสั่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาบากบั่นดูบุหรี่คิดถึงเธอจนผมปากสั่นตอนนี้ผมยังไม่ไหวผมไม่กล้าอ่ะผมรู้สึกกับความเมาทำให้สั่นหลับเคยนอนร้อง